แล้วเพทาน แล้วเพทานยังไงครับโดนไหมโอ้โหแล้วโดนทีสามเลย
โอ้ แล้วดูว่าพิสตันครับกันได้หนาแน่แล้วดันเข้ามาตัดแบบนี้อุ้ยแล้วไม่เสียผู้เล่นเลยครับพี่ขึ้นข้างบนแบบนี้แล้วเจอเลยครับพี่
แตกไหม
อู้แล้วได้ไปแล้วน่าจะ
โอ้โห เรียบร้อยเป็น double kill ไปฮะ
โอ้ สามต่อศูนย์ครับพี่ยามครบเลยนะแบบนี้
ใช่ครับและนี่ครับระเบิด
นี่เม็ดเดียวครับผมยานิสาแจกเม็ดไปวันแถบครับผมแล้วเล่นกับกระจกตรงนี้ด้วยมีไม่ทะลุแล้ว
อุ้ย
โอ้ยแล้วได้ครับยานิสา
โอ้โหสวนดิ นี่ไงโอ้โหเป็นไง
กูยังไม่เชื่อตัวเองว่าทำได้ลูกนี้เฮ้ย
เออแบบเฮ้ย
ทำได้ไงวะเล็งแล้วครับ
โผล่มา
โอ้ยแล้วเม็ดเดียวอีกแล้วเฮ้ย
โอ้ เอาอีกแล้วดิโอ้แล้วยิงพีไฟรอตรงกระเป๋า
โอ้ยแล้วระเบิด
ยังไง
โอ้
โอ้โห
ย
เอาดิ
เอาแล้วจบไม่ลงจริงๆครับพี่ยาม
โอ้ ใช่ฮะ โอ้แล้ว
แล้วดูเหมือนรู้ครับ
โอ้โห
หาโอ้
แหม
เต็ม เต็มคาราเบลว่าแบบนี้โอ้เปิดยัดเลยครับโอ้แล้วระเบิด
ก้มมาอย่างนี้โอ้โหโดนสวนเหมือนกัน
โอ้ย แล้วดูครับปั๊มครับผม
เอวี่
แล้วดูอาชิเลสโดนลูกนี้ตรงกลางไปครับผมโอ้
โอ้โห
ผาสติครับผม
โอ้ออกขวามาแล้วจัดต่อเลดี้คอฟ
เจออีก โอ้ดาวีครับโดนเก็บไปครับเป็นสองต่อศูนย์แอคแท็กออรามขึ้นนำครับผม
ครับ
ครับมีโอกาส
โอ้โห
อุ้ยดูเอิร์ธแล้วดูเอิร์ธไม่โดนนะ
กลางอากาศ
แล้วโดนเอิร์ธเดินมายัดแบบนี้เลยโอ้
นี่ล่ะ
เลยดีคอบอกวันแถบไปดิครับ
มีสแนปก่อนด้วยครับ
โอ้โห
อาชิเลสนี่
วาชิเลเทสก่อนไปแล้วเหลือดีวันออนวันกับทางด้านเรดี้คอฟ
โอ้ โอ้แล้วโดน แล้วยิงสเปรย์มาจากเชื่อมก่อนครับแพรรี่เพื่อนอยู่ตรงหลังถังขยะต้องออกมาช่วยยิงนะจังหวะนี้แล้วเพื่อนโดนไปก่อนครับเป็นสองต่อหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับ แล้วหมาโอ้โหฮะแล้วหน้าสังกะสีเก็บไปเรียบร้อยโดยบุยบุยอีกสองตัวบนเนินเห็นแล้วสแนปกลับมาก่อนครับต้องเรียกเพื่อนมาช่วยฮะ
แล้วแผ่นบอลที่ไซด์บีแล้วด้วยครับ
ว่ามาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ เห็นแล้วหูปาดไปได้เยอะมาก
แล้วแข่งกับมาลามาลาติก้าอุ้ย
โอ้โหนี่เอาอีกครับ
มีระเบิดหรือเปล่า
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห
โอ้ รับภาระนี้ไหวหรือเปล่าโอ้โห
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
โอ้
ไปแล้วสองพี่ให้มันเละไม่เอา
โห แล้วดูครับแพรรี่ครับตัวตึงฝั่งทนหรือเปล่าครับคนนี้
โอ้โหแล้วเรา ระเบิดเยอะมากครับห้องเล็ก
แล้วดูโคโยตี้เหรอโดนเฮดช็อตไปแล้วบอมไซด์บีมีทางด้านฟองดูอยู่วิเหลือปืนพกโดนลุมอย่างนี้สองหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย โอ้ลุมดีครับจังหวะนี้รออะไรแคลกหนึ่งต่อสามยามจะเก็บตั้งตัวด้านนอกก่อนครับผม
แล้วดูแคสเข้าไปโอ้
โอ้โหเรียบร้อยครับ
แล้วปิดไปครับผม ที่จะก่อ ไซเอครับ
โอ้มา
แล้วมิสเตอร์โอเว่นเก็บไปครับ
เปิดไปแล้วหนึ่งคิว
โอ้แล้วดูมิสเตอร์โอเว่นโอ้โห
โอ้โห มิเตอร์
แล้วเก็บปืนด้วยครับแล้วดูคนบ้านนะเก็บ
อีโกนุ ฮาร์โมนีเก็บงานไปไป double kill ครับ ไปแล้วหนึ่งไปแล้วสอง
ไปครับ ไปครับสอง แล้ววิ่งเลยครับแล้วป้านายกปิดฝันร้ายไปแล้วได้แล้วเปิดไปครับคุณป้านะ
โอ้ ย นี่ออกมาเก็บครับ โอ้โหเป็นที่น่าเสียดายยิ่งนัก
หนึ่งแต้มกับสามแต้มใครจะได้ไปแล้วดูป้านายกหยุดไม่อยู่ครับเดินเช็คกันเลยดีกว่าทางยาวไม่เล่นบอกเพื่อนแล้วแจ้งบีเลยแล้วเพื่อนดันตัดตรงกลางมามิสเตอร์โอเว่นนะผม
อุ้ย โอ้
โอ้ย
ยโดนเนี่ย
แล้ว แล้วรู้ตำแหน่งแล้วครับแบบนี้ครับโอ้โห
เรียบร้อยครับจะมาดูครับว่า
เบอร์ครับ
จะสามารถทำได้หรือเปล่าไปแล้วหนึ่ง วัด ระเบิด โผล่มานี่ไง
โอ้โห โอ้โหทำไมมัน
แล้วโผล่ออก
โอ้ย โอ้ย ยังไง
โอ้โห เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ยานาโอ้ยเก็บปืนโอ้โห
โอ้โห
ง่ายเลยครับ
ครับผมว่านอนสอนง่ายนอนไว
แล้วดูแล้วดูตอนนี้ครับมาวัดกลางวายแดนเอครับผม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเข้ามาโถมนี่ฮะ
ดูทามมิ่งครับแล้วดูครับซีเข็ด
โอ้โห
ไอสูครับเหลือไอสู นี่ครับสายขวาเลยครับ โอ้ย แล้วเห็นอย่างนี้ดิกกี้ยังไงดิกกี้กับไอสูครับเชิง
อุ้ย โอ้โหสเปรย์เข้าไป
ต้องยัดแล้วต้องเดินยัดแล้ว
ต้องยัดครับต้องยัด มันไม่ไหวมันไม่ไหว
เธอมันเสียเวลานะโอ้
โอ้โหนี่ไงโอ้โหมาตรงนี้
แล้วไซเฟอร์ได้ไปแบบนี้เหลือสองต่อหนึ่งครับต้องดึงแล้วเปลี่ยนปืนต่อหน้าแบบนี้
โอ้โห นี่คือเข้าต้องเข้าฮะ
โอ้ตกใจปื้มกำลังลั่นเลยครับพี่ยาว
ครับเอาครับมีเชิงครับมีเชิง โอ้โห ทางเลย
แล้ว พี เอ็กซ์ แต่โอ้หันมาเฮดช็อตแบบนี้
อุ้ย เกิน
เดินไปตามไม่ได้ครับเดินไปย้ำไม่ได้แล้วเหลือสองคนนะเหลือ
ย้ำย้ำโอ้โหเอาจนได้ครับ
ไปครับโอ้โหแล้ว
โอ้โหแล้วเจาะโอ้โห
เก็บ ทิปดับเบิลคิวโอ้
โอ้โห เกินแล้วเอาหิวอ่ะหิวแล้วหิวแล้วเปิดโหมด berserk
ครับผม แล้วดูดิกกี้ดักเก็บ
โอ้โห สองต่อหนึ่งไอสุครับ
ไอสุกมาดิครับ
อุ้ย บ้าบอคอละครังข้างฝาบ้าไปแล้
โอ แล้วดิก
้วไปแล้วครับระเบิดลงแล้วนี่อ่ะ
โอ้โหแบ็กชีทครับลิควิดโอ้แล้วเหลือคนเดียววาวนี่โอ้โห
โอ้โห โอ้โหมุมนี้ ไอ จี แอล ไอ จี แอล มุมนี้
โอ้ย
one on one
เอ้ยโอ้
โอ้โหแล้ว
เคทีฟโอ
รีเฟกอย่างไวครับ
้ เอาปะโอ้ย
อุ้ย
รุนแรงมากเลย
โอ้ย
เอาแล้วฮะ
เกิน
คาราเบลเอาแบบนี้
เต็มแล้วมาตรงนี้เอาดิเอาดิยี่สิบเอ็ด
ผมอีกครับ
เอช พี แล้วก็
โอ้ยไม่ขึ้นโอ
เรียบร้อยครับผมนี่ฮะ
้ โอ้และ ดูฉัน เชอร์เบตครับสองต่อหนึ่งกับเคทีและแบ็คชีฟครับผมแบบนี้อุ้ย
อุ้ย
หรือเปล่าอุ้ยแล้วโดดข้ามกล่องมาแบบนี้โอ้
โอ้โหเกิน
แบ็คชีฟครับผม
โอ้โห
โอ้ดูบินมาเลยเหมือนเหมือนเท้าติดปีกอะ
ครับจากไข่ตุ๋น
เหลือสามต่อสองแบบนี้ครับต้อง retake เข้าครับจากทางด้าน
อุ้ย
บอสติกครับผม
มาครับ จะเข้าพร้อมกันเลยว่าต้องเข้าพร้อมกันครับไม่งั้นไม่ไหว โผล่มาเอ้ยอย่างเอา
โอ้ย
ไข่ตุ๋น ไข่ ตุ๋นโอ้โห้
โอ ยแล้วเหลือเอา
กู้กู้เลย
รีเฟกวัยรุ่น
โผล่มายิงยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผมนี่กับ
โอ้แล้วเดินเข้ามาแบบนี้โดน
ยู แอล ลงไปอุ้ยถือว่าไหวพริบดีครับ ไหวพริบดีจัดจัดไข่ตุ๋น
โอ้ย
มา ยิงจะยิงยังไง ใส่เข้าไปลงมาเล่นเชิงและเรียบร้อยครับเคลียร์บันไดมาตรงนี้แล้วเข้าสอง มา วางด้วยครับ แล้วตัวซ้ายออกมาโอ้โหออกมาช่วยไม่ได้โอ้ยแล้วดันเข้ามาแล้วแล้วเก็บไปหนึ่ง
โอ้ย
เก็บไปหนึ่งยังไงยังเหลือหนึ่งเสียตูนเสียตูนยังไม่ออกนี่บอกเลยว่ามีลั่นแน่นอน
เดินออกไปเอาเลยดีกว่าครับ
อุ้ย
เจ็ด คิว เอ็กซ์ ครับผมคมมาก
โอ้โห ดันมาครับพี่ตาโอ้โหเงิบครับพี่ตาพี่ตาเงิบไปพร้อมเพื่อน
พูดแล้วได้ระเบิดลึกไป อีกทีนึงแล้วเดินออกไปล้วงเลยหรือเปล่าแบบนี้
แล้วเพื่อนกู้เพื่อนกู้ มาครับเหลือกลาง
หน้าเอ เอส แล้วปาระเบิดติดด้วย
เรียบร้อยครับ โอ้โหเยอะเหลือ้เกินนะ
โอ โอ้เดินมาตัดแล้วเหลืออาโพคาลิปคนสุดท้ายแบบนี้สามแต้มจะเป็นของหมูทอดเลยหรือเปล่าแบบนี้โอ้โห
อุ้ย อย่างโค
โอ้ย แล้วดูดิ สองคนแล้วกันยาวโอ้เอาอยู่จริงอ่ะ
คมเกิน
เอาอยู่จริงอ่ะ
คมเกิน โอ้โห
เฮ้ย
ไม่เปิดโอกาสให้แบบว่าทีมกูเฟนได้ต่อกรฮะ กลับมาด้านมาล้อมเก็บไปโดย ไม่ฮะโอ้เอาสไนมาเล่น ตรงนี้ได้กลับมาหนึ่งได้โอ้ยหมวกหลุด
หน้าเด้ง
หมวกหลุด แหมบุคลิปครับ โอ้โหได้ไปสอง double kill แล้วปาระเบิด
โอ้โห
เรียบร้อยครับ ไปสองครับสำหรับเอลแล้วห้องยังมีอยู่เปิดได้อีกหนึ่ง ถือว่าสวยครับแดบ แล้วระเบิดมาตรงนี้เจ็บช้ำน้ำใจเจ็บช้ำใจมากครับเปิดหัวได้สวยครับผมแล้วขึ้นมาระวังซ้ายไม่เช็คครับผม เอส ซี ตรงนี้ต้องมาเก็บงานให้โดยเอเม เหลือปองดูคนเดียวครับสกิดมาอ้าวหลังกล่องต้องแจ้งเพื่อนครับ ตรงนี้แล้วไหลตามขึ้นไปจะเอาทางด้านของเอเมเห็นด้วยตรงนี้ เจ็บมากเจ็บมากแล้วปาดไปได้หนึ่งเอาครับแล้วจะสองแต่โดนสวนมา มุมนี้โดนสวนไปกำลังจะมี โอกาสที่จะเข้าครับแต่ว่าเจอวิกฤตแล้วก่อนครับสำหรับมะตอย มุมนี้ยากเหลือเกินสำหรับเธอเพราะว่าจะเจอกับแคกแคกแล้วบูนี่ครับเรียบร้อยครับผมไปฮะระเบิดนี้แรงไปพอสมควรแล้วเก็บได้อีกหนึ่งมาอีกสองโอ้โหปาดอย่างพลิ้วครับผม โอ้โหตรงนี้กระโดดยิงครับ ร้อยเตอร์ได้อีกหนึ่ง ได้โอ้โห triple kill ฮะ ต่อเลยหรือเปล่าด้านหน้ามีหนึ่งเก็บไปที่เรียบร้อยโผล่มาซ้ายยังไม่ได้ได้ไปแล้วเป็น double kill ด้านบนยังมีแล้วจะไหลลงมาเรียบร้อยครับเจอแล้วครับเจอแล้ววัดหัวกันโอ้ยสองหัว double kill เอาเรื่องซ้ายไม่เห็น โอ้โหหยิบมาเปิดหัวด้านบนรู้แล้วโผล่มาเก็บสองเลย double kill ครับของเลนเดีย ครับ โอ้โหไอ้จะโดนโอ้โห timing โผล่มาแล้วคว้าปืนคู่ได้ไป double kill ว่าปานาอยู่ ไปก่อนครับ สอง มาปาดไปครับเจ้าเอ็มพีโผล่มาแล้วได้อีก นี้ เล็กแล้วได้ยินเสียงสับหรือเปล่า โผล่มาโอ้โห ทำได้ครับผมคนบ้านนะฮะ ให้เม็ดเดียวครับ